ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว ValorPass บทที่ ห้าสิบเจ็ด กันนะครับณตอนนี้ก็มีการเปิดวางจำหน่ายแล้วนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับสามารถซื้อล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับนี่ฮะ เมื่อเราซื้อนะครับเรานะครับจะได้รับกรอบโปรไฟล์ครับกรอบโปรไฟล์นะครับก็จะเป็นกรอบวิบวับกรอบนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับเป็นคลื่นน้ำนะครับส่วน skin นะครับของ ValorPass ในบทนี้นะครับ skin แรกเป็นของคิวกอดนะครับ skin นี้อยู่ระดับ limited สีเขียวนะครับนี่ครับ ไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่ามันเข้ากับเอฟเฟกต์ล่างต้นเลยนะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับดูครับการโจมตีปกติ แล้วก็ skill หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่งชึบชึบ skill สองครับ ปึ๊บ แบบ skill หนึ่งฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ เนี่ยร่างทอง ชึบชึบ ประมาณนี้นะครับ skin แรกเดี๋ยวเราก็ไปดู skin ต่อไปเลยครับ skin ต่อมานะครับก็เป็นของ ilumia นะครับนี่นะครับร่างนี้นะฮะ ร่างสีเขียวนะครับ หลายคนบอกว่าลุงลังนะร่างนี้ แล้วก็ร่างนี้นะครับก็จะมีชุดนะครับชุดก็จะเป็นชมพูนะครับเนี่ย ชุด นี่เลยครับ ส่วน เอฟเฟกต์ในเราก็ไปดูกันเลยครับ
หัวให้ข้า ด้วยอำนาจสูงสุด จงคุกเข่าลงไปซะ ด้วยอำนาจ
Someone needs a good pounding. Break!
มาลงด้านหลังข้า โจมตี